สวัสดีครับมาต่อกัน EP ที่สองกับการล้างคาร์บูเรเตอร์ของเครื่องสูบน้ำใช้น้ำมันเบนซินนะครับในการล้าง จุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่สำคัญเราต้องถอดออกมาล้างด้วย เหมือนกับคล้ายๆนมหนูนะ เป็นนมหนูอากาศนะอ่ามันจะแบบว่าถ้าหากตัวนี้มันตันมันจะทำให้เครื่องเนี่ยเดินเบาไม่เรียบนะครับ พวกนมหนูก็ถอดออกมาให้หมดเลยนะ นมหนูแล้วก็เสื้อนมหนู มันจะมีรูให้หาเป็นพวกลวดมาแหย่ แหย่ให้มันสะอาดสะอาดทุกตัวเลยนะครับ แหย่แล้วก็ไปส่องดูว่าทุกรูเนี่ยมันสะอาดดีไหม นมหนูทุกตัวนะครับสำคัญเลยนะ ตัวไหนมีรูเราหาลวดนะครับ หาลวดมาแหย่ให้มันสะอาดสะอาด ถ้าหากมันสกปรกและอุดตัน คาบูมีปัญหาแน่นอนเวลาเราไปสตาร์ทใช้งานเครื่องเดินเบาไม่ได้ เครื่องเดินเบา เร่งเองเบาเองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือเครื่องเร่งไม่ขึ้นนะ ถ้าหากนมหนูมันตัน ทุกรูเราจะเอาลวดเนี่ยแหย่ทำความสะอาดให้หมดจด แล้วก็ล้างด้วยเบนซิน แล้วก็ลมเป่าให้สะอาด แล้วก็ส่องดูนะครับ ตรวจเช็คอีกทีก่อนที่จะประกอบกลับเข้าเครื่อง มาถึงการประกอบนะฮะ หลังจากที่ล้างเสร็จใส่เสื้อนมหนูเข้าไปตามด้วยนมหนูขันให้นมหนูเนี่ยขันให้ตึงมือก็พอนะ อย่าขันแรงเกินไป เวลาเอาออกครั้งต่อไปมันจะได้เอาออกง่ายๆ บางทีเราขันแรงเกินไปพอใช้งานไปนานๆหรือลูกค้าไปทิ้งนานๆแล้ว เราเอามาล้างใหม่เนี่ย นมหนูมันถอดไม่ออกนะครับ เนี่ยไอตัวเนี่ยก็ขันเข้าไปสกรู อ่านมหนูอากาศเนี่ยห้ามตันเด็ดขาดไม่งั้นนะครับ เครื่องเดินเบาไม่นิ่งแน่นอนนะ ใส่ตัวตั้งรอบเดินเบาเข้าไป สกรูสีดำเป็นไขควงแฉก เอาไขควงแบนขันก็เข้าได้เหมือนกันนะสกรูปรับอากาศตรงนี้ก็ถอดออกมาล้างเป่าทำความสะอาด รูห้ามตัน ผมจะตั้งเวลาขันเข้าไปเนี่ย ผมจะตั้งประมาณสองรอบถึงสองรอบครึ่งนะครับ แล้วแต่อาการเครื่องก็ต้องเอ่อดูอีกทีนะ หลังจากที่เราสตาร์ทเข้าไปแต่หลักๆแล้วนะครับ ผมยืนพื้นที่สองรอบนะครับ สกรูอากาศตัวนี้ ครึ่งรอบ หนึ่งรอบ รอบครึ่ง สองรอบ เอาแค่นี้พอนะ หลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องแล้วค่อยดูอาการอีกทีนะครับ ใส่ลูกลอยกลับขึ้นไป ก่อนที่ใส่ลูกลอยก็ให้เช็คเข็มลูกลอยด้วยนะ มันสกปรกไหม ถ้าสกปรกก็ทำความสะอาดให้ดี เดี๋ยวน้ำมันมันท่วมอีก ไอ้เครื่องพวกนี้มันไม่มีแบบว่า มันถ้าเป็นในพื้นที่ ที่มีเครื่องเกษตรกร แบบ มันไม่ใช่พื้นที่เกษตรกรน่ะ ร้านอะไหล่เขาจะไม่ค่อยเอาชุดซ่อมมาขายนะ ส่วนมากถ้าได้ถ้ามันเสียแล้วมันจะเปลี่ยนยกชุดเลยนะครับ คือมันไม่มีลูกลอย แล้วก็ไม่มีพวกไอ้เข็มลูกลอยแยกมานะ <coughs> ไอตัวนี้กาวผมใช้ทีบอลนะครับ กาวทีบอลมาทา เอาทานิดเดียวพอนะ อย่าไปทาเยอะ สาเหตุที่ทาก็เพราะว่ามันหาอะไรไม่ได้นะครับ หาอะไรไม่ได้ หาโอริงเนี่ยไม่ได้นะ ก็เลยทา ถ้าไม่ทาก็ไม่ได้นะ เพราะว่าโอริงมันแข็งตัวแล้ว ถ้าหาโอริงได้ เราเอาโอริงตัวใหม่ใส่เข้าไปก็คือจบ ไม่ต้องทากาว พวกหัวน็อตก่อนที่จะขันเข้าไปก็เช็คด้วยนะครับ ห้ามสกปรกนะ หัวน็อตตัวนี้ เดี๋ยวมันไปอุด มีขี้ดินขี้อะไรไปอุดคาบูอีกนะ เป็นน็อตเบอร์สิบทั้งสองตัวเลย หลังจากที่เราใส่คาบูเข้าไปก็ให้มาหมุนนะครับ หมุนตัวปล่อยน้ำมันเนี่ย หมุนดูแล้วก็เปิดก๊อกไว้นะครับ เราจะเช็คดูว่าน้ำมันมันไหลสะดวกไหม น้ำมันมันต้องไหลออกมาแรงๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยฮะ ถ้าไหลออกมาขาดตอนนะ ไหลแรงแต่ที่แรกแล้วพักหลังๆมันไม่ไหลไม่ค่อยไหล ให้ทำการถอดออกมาเช็คใหม่นะ หลังจากนั้นก็ยึดน็อตเบอร์สิบนะครับ ขันแน่นเข้าไปเลย น็อตนะครับน็อตไอตัวน็อตแท่นเครื่องน็อตยึดเครื่องเนี่ยมันมีสี่ตัวทั้งหมดให้เราเอาออกสามตัวก็พอเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ เราไม่ต้องยกเครื่องออกมาก็ได้นะ ก็ให้ใช้วิธีการเอียงเอานะแล้วก็ใส่คาบูเข้าไปได้แล้ว ระยะห่างเขี้ยวหัวเทียนตั้งที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ มิลลิเมตร ใช้ feeler gauge ตั้ง ระยะห่างหัวเทียนก็สำคัญนะ ตั้งห่างเกินไปก็ไม่ดี ตั้งแคบเกินไปก็ไม่ดีนะครับ เอามา test ดู สตาร์ทดูนะครับ ครั้งแรก ติดนะฮะ เครื่องติดตอนนี้ควันขาวออกนะฮะ อาจจะเป็นควันขาวที่เราหยอดลงไปตรงรูหัวเทียนนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งพอเครื่องมันเผาไหม้ไปนะครับ พอเครื่องมันเผาไหม้ไป แล้วควันมันจะค่อยๆจางลงนะ แต่ในกรณีที่ถ้าหากเครื่องมันหลวมแล้วควันขาวมันออกตลอดเลย มันไม่จางลงเลย นั่นแสดงว่าเครื่องหลวมนะครับ เครื่องหลวม ถ้าอยากให้เครื่องนะครับ ควันไม่ออกก็ต้องฟิตเครื่องใหม่นะ ฟิตเครื่องใหม่ เราก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะ เพื่อรอดูอาการนะครับ รอดูอาการมาดูกันว่าควันมันจะหาย มันจะจางลงไหม ตอนนี้ควันขาวยังออกอยู่นะครับ เดี๋ยวจะใส่ไส้กรองอากาศกลับคืนไปซะก่อนนะ เดี๋ยวจะ test test ดูอีกทีนึง มาดึงเทสอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เครื่องติดแล้ว ควันหายแล้วนะครับ ควันหายแล้ว ไม่มีควันแล้วนะฮะตอนนี้เครื่องเร่งได้ปกติ เดินเบาได้ปกติ ถือว่าผ่านนะครับสำหรับงาน
เครื่อง